ไลน์กลุ่มหรือยัง
ยังไม่ได้อ่านเลยมาแต่ตลาดนะ
อ้าว อ๋อไปตลาดมา
เออ ไปตลาดมาจะขอ้พรให้เขา
โอ ซื้อผลไม้มา อ๋อ จะไปขอพรให้
เออ
เอฟ ซี บอก
จ้าสองเจ้านุ่น
อ๋อ
เลยขี่มอเตอร์ไซค์บึงเลยแต่
ไลน์กลุ่มป้าแตนแจ้งว่าพรุ่งนี้ หก โมงเช้า
โมงเช้า
รำขอพรให้กับแม่นก
จ้า
ตื่นไหวไหม
ตื่นไว้โอ้จะตีสี่นู่น ป้าคำใสจะตื่นตีสี่อ่า ป้าคำใสก็เห็นกลุ่มในไลน์เนาะแล้วก็ทันทิสาก็โทรมาบอกว่า
อืม
แม่ขอพรให้อ่าแม่นกหน่อยเนอะแม่นกน่ะ
อืม
ล้มหัวฟาดพื้นน่ะ เส้นฝอยโลหิตแตก ป้าคำใสอยู่ก็เลยบอกว่า โอ้ ถ้านั้นก็เราไม่บนอะไรหรอกเพราะว่าอ่าอ่าปุ๊บอกว่าย่าอาชิก็ขอแล้วย่าอาชิบนนางรำด้วย ป้าคำใสก็เลยไป
อืม อืม
ไปก็ป้าคำใสก็เลยไม่ได้ออกกล้องหรอกบอกว่าสาธุเด้อปู่เด้อรีบร้อน ไม่ได้ทำคลิป อ่าป้าคำใสขอพรให้อ่าแม่นกนะคะ แม่นกที่เคยช่วยเหลือยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็ช่วยเหลือปู่ อ่าทำนู่นทำนี่ผ้าห่มอะไรเขาก็ช่วยเหลือตลอด แล้วที่นี้เขาล้มหัวฟาดพื้นนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนาแกได้เนาะ
จากนาแกไปธาตุพนมไปนครพนม
เออนั่นแหละ ไปนครพนมเดี๋ยวนี้น่ะอยู่อยู่นครพนมเขาว่า
สามที่เลย
เขาว่านะปู่นะ แล้วก็ขอให้ท่านปู่น่ะ ปกปักรักษาเขาขอให้เขาหายแบบปิดทิ้งเลย อย่าให้ได้เสียเงินเสียทองเลย ขอบุญกุศลที่เขาสร้างให้ทุกคนนั้น อ่าให้บุญคนที่แม่นกให้น่ะ บุญที่เขาสร้างมาน่ะ ขอให้อนุสงส์อ่าทุกคนอ่าค้ำจุนอ่าแม่นก ขอให้แม่นกหายไวๆ จะได้มาช่วยเหลือปู่อีก คือจะไม่ได้ถวายนางรำนะ ถ้าคนอื่น อ่าพูดน่ะ ก็แล้วแต่แต่ป้าคำใสขอให้ปู่ช่วยด้วย อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้คือปู่ปาริจิตนาคราช อ่าสิบอ่าจังหวัด อ่าพูดว่ากระจัดปัดเป่าอ่าโรคภัยไข้เจ็บอ่าเส้นโลโลหิตฝอยแตกก็ขอให้เจาะให้ด้วย ปู่ยศสุวรรณด้วย ปู่ดำปู่ทอง ปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสวรรค์นี้ จงไปช่วยอ่าแม่นกให้ปลอดภัยไร้กังวลด้วยเถิดกลับมาเลย กลับมาก็ขนหนาวลุกว่าเออได้ผลเหมือนช่างดำ
อืม
บนช่างดำนี่ขน พองเลยนะ <laughs> พองหน้าก็ตึง
อื ม
อันนี้ก็เหมือนกันก็เลยบอกว่าโอ้แม่นกจะได้กลับบ้านอยู่แล้วละ ก็เลยได้ยินวันนี้ว่าเสือนั่นแหละเป็นคนพูดว่าแม่นกกลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านแล้ว
เออก็ดีนะ
อืมตอนนี้ลุงจิมไปรับอยู่
ก็สาธุสาธ
โชคดีมากเลุย
นะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาทุกๆคน คนที่ป่วยติดเตียงก็ขอให้ท่านปู่กระจัดปัดเป่าให้หาย จะได้มากราบไหว้ปู่ คือวันที่สิบนี้ก็บวงสรวงปู่แล้วเนาะ ก็สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขหน้าที่การงานการเงินก็ลื่นไหล สุขภาพก็แข็งแรง เราจะได้มา อ่าร่วมกันสร้างสรรค์อะอะไรนะเสือ
ทำความดี
เออทำความดีปฏิบัติอ่า อะไรนะกำลังสร้างเนาะลานปู่นี้กำลังสร้างนะคะ
พัฒนา
เออพัฒนาขอให้มันเจริญก้าวหน้าตลอดปีตลอดไปลุงพลก็ขอให้
ลานปู่
พ้น อ่าข้อกล่าวหา แล้วก็คดีทุกคดีก็ลุงพลป้าแตนก็ขอให้ชนะชนะตลอดไปด้วยเถินนะคะ
ถ้าใครจำได้นะฮะ นอกจากแม่นกจะช่วยเหลือทั้งนะพวกเราทุกคนทุกช่องแล้วนะฮะ
อืมก็
ก็มีส่วนร่วมในการสร้างองค์ปู่หลายครั้งหลายครา โดยเฉพาะวันที่ย้ายองค์ปู่
ใช่
จาก
ใช่
กกอกมาที่นี่นะฮะ ผ้านวมผ้าห่ม
ของแม่นก
เกือบทั้งหมดเป็นของแม่นกนะฮะ แล้วก็มีเอฟ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ซีหลายๆท่านร่วมมาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ นี่แหละ
ก็นี่แหละปาฏิหาริย์จริงๆนะ วันนี้แม่นกได้กลับบ้านแล้วนะครับผม
อืม นั่นแหละแม่ถึงว่าแม่นกน่ะไม่เป็นอะไรหรอก คิดอยู่ในใจเออเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อเนาะสุดยอด เกินปาฏิหาริย์
เกินแน่นอน
อืม
คือ อ่า ป้าคำใสก็บอกว่าให้ให้หายไปกับสายลมที่ความเจ็บปวด ขอให้เขาหายวันหายคืน ป้าคำใสก็ภาวนาแล้วก็พูดเปล่งออกเสียง
ครับ
ป้าคำใสก็เลยดีใจนะคะว่า โอ้โห ปู่ อ่า ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าน้อยคนนะ มากเลยแหละ ก็สาธุสาธุนะคะ ท่านปู่นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ก็ขอให้คุ้มครอง อ่า โรค อ่า ภัยไข้เจ็บ อ่า ทุกๆคนขอให้ปลอดโรคปลอดภัยขอให้
เอฟซีทั่วโลกด้วย
ทั่วโลกนี่แหละนะคะ เมืองนอกเมืองนาอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ขอให้ปู่ อ่า ปกปักรักษาด้วยเถิดนะคะ ก็ขอภาวนา อ่า แม่นกก็จะได้มาอีก
แน่นอน
แน่นอนวันที่สิบมาอีกนะคะ
ครับผม
ก็ คิดว่าอย่างนั้นแหละ คือเรา ไม่รู้จะพูดอะไรมัน อัดอั้นตันใจไปหมดนะคะ คือ เราขออะไรปู่ให้ได้ เราก็ต้องปกปักรักษาปู่ไป
ช่วยกัน
นี่แหละ
ดูแลพัฒนาพื้นที่ช่วยลุงพล
เออ ช่วยลุงพล
อืม
ก็ติดตามลุงพลเท่านั้นแหละ
ครับ
แต่ป้าคำใสไม่ได้ติดตามหรอก อยู่เฝ้าลานปู่นี่แหละ
อืม
<laughs> ให้เสือพาไปเนี่ย
ตามชื่อช่องไง
ฝาก อ่าฝาก
ตามชื่อช่องชื่อช่องว่า
อ่า ฝากชื่อช่องด้วยนะคะ ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ
อืมก็เลยไม่ได้ไปไหน
อย่า อย่าลืมนะคะ
อยู่ลานปู
อยู่ลานปู่ตลอดนะคะ ก็มาก็เห็น อ่า ร้านสีเหลืองขายเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ นาลุนาลุงพลป้าแตนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนนอกซะว่า อ่า ลูกไม่สบายนะคะ ก็กลับ กลับก็นอนไม่นานหรอก คืน อย่างช้าก็สองคืนก็กลับมาแล้วนะคะ ก็
ครับ
สาธุสาธุฝากด้วยนะคะ อย่าลืมสวนะคะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสวน้อยใจนะ ก็เสื้อผ้านะคะนี่ค่ะ เสื้อผ้าร้านป้าคำใสนะคะ สีสวยๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ กางเกงนะคะนี่ค่ะ กางเกงนะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ ผ้านุ่มๆนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะคะ นี่ค่ะ กางเกง กางเกงขาสี่ส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กระโปรงนะคะนี่ค่ะ กระโปรงนี้ก็สวยสวยนะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ สามร้อยพร้อมส่งนะคะ อ่า ช่วยอุดหนุนป้าคำใสบ้างเด้อ เอฟ ซี มีแต่สวยๆนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้น แล้วก็ อ่า แบบ อ่า คุมเข่าก็มีนะคะ ถ้าเตี้ยแบบป้าคำใสนี่ก็ถึงหน้าแข้งนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็อยู่ในหุ่นแล้วก็ชุดละสา อ่า หกร้อยพร้อมส่งนะคะ หกร้อยพร้อมส่งค่ะ อันนี้ก็ สามร้อย สามร้อยพร้อมส่งนะคะ สามร้อยพร้อมส่ง มีกางเกง มีกระโปรง <laughs> อ่ะ กางเกงตัวนี้โผล่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ โผล่มานี่แล้ว ก็มีกระโปรงนะคะ กระโปรงผ้าครามนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ สามร้อยพร้อมส่งนะคะ อ่า สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มีสั้นยาวนะคะ นี่ ซักแล้วก็นุ่มๆนะคะ อันนี้กางเกงห้าส่วนนะคะ กางเกงห้าส่วนนะคะ อ่า คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ มีเสื้อผู้หญิงผู้ชายเสื้อแบบคลุมก็มีนะคะ ขอบคุณค่ะ